สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรายังอยู่กันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียกันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการซื้อตั๋ว รถ เค แอล Monorail ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ดูซิว่าจะเหมือนที่ประเทศไทยไหม เราเข้ามาในสถานีแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ เจ็ด ราจาชาลันนะครับ ตู้สีแดงๆที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ คล้ายๆกับประเทศไทยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อตั๋วกันนะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ สายสีเขียวนะครับ เราเปลี่ยนภาษาก่อนเป็นภาษาอังกฤษ คราวนี้ เราก็จะมาดูว่าสายสีเขียวเราจะไปที่ไหน เรากดสายสีเขียวเข้าไป ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ เจ็ด ราจาชาลันนะครับ เราจะเดินทางไปหนึ่งสถานี ก็คือ เอ็ม อาร์ แปด บูกิตนาปาสนะครับ เอ็ม อาร์ เจ็ด ไป เอ็ม อาร์ แปด นะครับ หนึ่งสถานี คราวนี้ เราก็เลือกไปเลย บูกิตนาปาส เราก็เพิ่มเป็นสองคนนะครับ เสร็จแล้วเรากด cash ก็คือจ่ายตังค์ ข้อสังเกตสำหรับตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ ตู้จำหน่ายตั๋วไม่ได้รับเงิน ทุกค่าเงินนะครับ อย่างเช่นตู้นี้รับแค่ แบงค์หนึ่งลิงกิต แบงค์ห้าลิงกิต แล้วก็เหรียญนะครับ ใหญ่กว่านั้นเขาไม่รับนะ อันนี้ต้องลองสังเกตดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งด้านขวามือจะเป็นกากบาท กากบาท อันนี้คือไม่รับนะ ฝั่งด้านซ้ายมือที่เป็นแบงค์อยู่สองแบงค์แล้วก็เหรียญ อันนี้เขาคือรับนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาแบงค์หนึ่งลิงกิต หรือห้าลิงกิตก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับ แบงค์หนึ่งลิงกิต เมื่อกี้ก็คือไปหนึ่งสถานีสองคน คนละ หนึ่งจุดห้า ลิงกิต เป็นสามลิงกิตนะครับ เราใส่แบงค์หนึ่งลิงกิตไปสามใบ หนึ่ง สอง และก็สาม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ด้านล่างนะครับที่มีลูกศรชี้อยู่ เป็นที่รับเหรียญนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ที่รับเหรียญ มาแล้วเหรียญของเรา คล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับ แต่ที่ประตูทางเข้านะครับ ตืด อ่า เราก็เข้าไปได้แล้วครับ คราวนี้พอเข้าไปแล้วเราก็แค่ดูแพลตฟอร์มครับ ว่าเราจะไปที่แพลตฟอร์มไหน แพลตฟอร์มหนึ่งลงข้างล่าง อีกแพลตฟอร์มหนึ่งไปทางนี้ อ่ะ เราไปทางนี้ก่อนก่อนแล้วกันแพลตฟอร์มที่สอง สถานีนี้เป็นสถานีที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีแค่สองแพลตฟอร์มเอง เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่ามันใช่ที่เราจะไปบูกิตนาปาสหรือเปล่านะครับ อ้าว ไม่ใช่ครับ ราชาชาลัน อันนี้ไปบูกิตบิงตันครับ แพลตฟอร์มสองไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่แพลตฟอร์มที่หนึ่งครับ ดูซิ น่าจะใช่แพลตฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายที่แพลตฟอร์มที่หนึ่งกัน อันนั้นประตูทางออกนะครับ อย่าเผลอไปออกล่ะ เรายังไม่ได้เดินทางเลย อ่า แพลตฟอร์มที่หนึ่งถูกต้องครับ เราไปที่บูกิตนาปาสเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรีวิวการซื้อตั๋วรถไฟฟ้าในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม